อยากเห็นผีได้เห็นผีแน่ๆ
บางฉากแบบมันอยู่ๆมันออกมา มันซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆอ่ะ
ไม่ต้องถามว่าจำนวนผีมีเท่าไหร่เพราะผมนับไม่ได้
เรียกได้ว่าล้นแล้วผม
มันยิ่งกว่าหนังเห็นผีอ่ะ
คือแบบอย่างนี้แล้วก็ ช็อก
ปิดตาตลอด
คนข้างๆนี่สะดุ้งตลอดคว้ามือไปจับตลอด
ปิดทั้งตาทั้งหูเลย
กรีดลั่นโรงเลยอะ
กรีดครับ
มีเสียงอุทานเฮ้ยอะไร
คือถ้ามีกล้องในโรงนี่อายมากอะ
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
เต็ม10ครับ
ชอบแม้กระทั่งผีโผล่มาอุ้ยอะไรวะ
น่ากลัวตลกแล้วมันก็โรแมนติกอะ
น่าจะเรียกได้ว่าเป็น romantic horror
เป็นหนังผีที่ดูแล้วร้องไห้
The Eyes Diary คนเห็นผี
งานเขาดีจริงๆค่ะคุณพี่
วันนี้ในโรงภาพยนตร์